วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ ตันติศิรินทร์ ที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนำคณะทำงานโครงการจัดฝึกอบรมเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขสำหรับบุคลากรทางการแพทย์จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตามพระราชดำริรุ่นที่ ยี่สิบสาม เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานการจัดฝึกอบรมผ่านระบบออนไลน์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ไม่สามารถเดินทางระหว่างกันได้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการฝึกอบรมเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขสำหรับบุคลากรทางการแพทย์จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวรุ่นที่ ยี่สิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปรับรูปแบบเป็นการอบรมผ่านระบบออนไลน์เพื่อให้เกิดการพัฒนางานเป็นไปอย่างต่อเนื่องมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมในรุ่นนี้ ยี่สิบสี่ คน จาก เจ็ด แขวง คือนครหลวงเวียงจันทร์ แขวงหลวงน้ำทา แขวงบ่อแก้ว แขวงหลวงพระบาง แขวงเสียงขวาง แขวงสะหวันนะเขต และแขวงจำปาสัก แบ่งการฝึกอบรมเป็น สอง ระยะ ระยะที่ หนึ่ง จัดผ่านระบบออนไลน์ระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ใน หก หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรโรคเมืองร้อน หลักสูตรพยาธิวิทยากายวิภาค หลักสูตรเภสัชศาสตร์ หลักสูตรกายภาพบำบัดหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ และหลักสูตรโภชนาการ ส่วนระยะที่สอง เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นจะจัดศึกษาดูงานเพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์ ณ มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นเวลา สอง สัปดาห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการความร่วมมือในการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมา เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะในการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และการบริหารงานแก่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อให้บุคลากรของทั้งสองประเทศได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และประสานความร่วมมือกันในการพัฒนางานการแพทย์และสาธารณสุข ตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยมีบุคลากรได้รับการพัฒนาทั้งสิ้น เก้าร้อยสี่สิบห้า คน อีกทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณาจารย์ไปติดตามงานในลาว และจัดการประชุมวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้คณะทำงานฝ่ายไทยและลาวได้ร่วมกันจัดทำแผนการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขขึ้น เป็นแผนระยะ ห้า ปี ระหว่างปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขของลาว ให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นตามพระราชดำริด้วย โอกาสนี้มีพระราชดำรัสพระราชทานกำลังใจแก่ทุกฝ่ายให้มีกำลังใจไม่ท้อถอยต่อปัญหาที่กำลังประสบอยู่และทำให้งานก้าวหน้าไปเพราะงานที่ทำอยู่นี้ต้องระลึกอยู่เสมอว่าทำเพื่อคนในประเทศและเป็นตัวอย่างของประชาชนชาวโลก เราร่วมมือกันได้และทำให้ทุกอย่างก้าวหน้าเรื่องของสุขภาพอนามัยเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าสุขภาพอนามัยดีแล้วเราก็จะทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ได้มากมายทำให้ชีวิตของเราและของคนอื่นๆมีความสุขก้าวหน้าขอให้กำลังใจและขอให้ทุกฝ่ายทำงานได้ประสบความสำเร็จ และจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายแพทย์จิรศักดิ์วิจักขณาลันผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมานำคณะกรรมการจัดงานเดินวิ่งปั่นเพื่อสุขภาพไปกับหมอครอบครัวโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล ในโอกาสนี้พระภิกษุและสามเณรร่วมเข้าเฝ้าด้วย พลเอกสิริพงษ์วงศ์ขันตีผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนำคณะกรรมการร้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย